สลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่าจิวเวลรี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แหวนเพชรเม็ดเดียว เจียขอบนะคะ เจียขอบทำให้เพชรดูใหญ่ขึ้น แล้วก็มีการประดับเพชรตรงกลาง ทำให้มีความแวววาววิ้งวับค่ะ ชิ้นนี้ สี่พันเก้าร้อย บาท หนึ่งจุดห้าเก้า กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ สามสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเรียกกันว่าทองคำ เก้า เค เก้า เค ในที่นี้ไม่ใช่นาค เป็นทองคำนะคะ เป็นทองคำ เก้า เค ค่ะ ในภาวะยุคที่ทองคำราคาสูง ก็มักจะเจองาน เก้า เค ออกมานะคะ เพื่อที่จะให้ช่างมีงานทำและคุณก็ช็อปได้ง่ายๆ สบายๆค่ะ ชิ้นนี้ไซส์แหวน ห้าสิบสี่ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรนะคะ เม็ดสี่ตังค่ะ น้ำ เก้าห้า ค่ะ มีตามดอยู่ในเนื้อนิดหน่อยนะคะ ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า เป็นการใช้กระเป๋ารุ่นใหม่นะคะ เห็นไหม เขาเจียให้เกิด ดูหน้าเพชรใหญ่ขึ้น ใครที่ต้องการความแข็งของชิ้นงานต้องดู เก้า เค ทองคำได้เลยนะคะ ใส่ไปใส่ไปเป็นยังไงคะคุณนา เก้า เค จะเป็นอย่างไรคะ ก็สีอาจจะดรอปลงเล็กน้อย เราก็ไปชุบได้เลย บอกเขาว่าชุบสองสี แล้วนานแค่ไหนได้คะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเหงื่อของคุณนะว่าโดยประมาณนะหกเดือนได้นะคะ หกเดือน ชุบครั้งละเท่าไหร่คะ ต้องไปคุยกับที่ร้านนะคะ เพราะว่าน้ำทองที่เขาชุบเนี่ยบางทีอาจจะถ้าเกิดทองปรับราคาขึ้นราคาลงอะไรเงี้ยอาจจะมีการปรับราคา เพราะฉะนั้นแต่ก็ไม่ได้แพงจนหลักพันนะคะ หลักร้อย สุดคุ้มเลยค่ะ สี่พันเก้าร้อย ค่าแรงไม่ต้องจ่าย มาในราคาน่ารัก จะใช้เองใส่เล่นหรือจะให้ใครก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สนใจทักได้เลยค่ะ แหวนไพลินวงนี้ไพลินสวยนะคะ ท่านใดที่มองหาพลอยเก่า ต้องมองงานปาหะนะคะ ไพลินสวยน้ำงามค่ะ คุณเห็นน้ำพลอยไหม เห็นไหม วิบวับเลย เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สี่จุดหกหก กรัม มีทองคำอยู่ถึง ยี่สิบห้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไซส์แหวน ห้าสิบสี่ เพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบ เน้นนะคะ ถ้าเกิดใครต้องการพลอยเก่า นี่ถ้าไปเจอแล้วเป็นพลอยดิบเป็นลมเลยนะคะ ท่านที่ได้ไปนี่คือ โอ้โห กรี๊ดเลย หรือเป็นเผาเก่า ก็จัดว่าหายาก ที่แน่ๆตอนนี้เราเห็นแบบสวยประจักษ์ก็คือน้ำเงินเข้มแล้วก็พลอยสะอาดไฟวิ้งมาก มองไกลๆดู นี่ ไฟวิ้งมากๆนะคะ แล้วเปอร์เซ็นต์ทองที่อยู่ในเนื้อตัวเรือนนี้นะคะ เยอะด้วย ยี่สิบห้าจุดแปดหนึ่ง กรัมเลยทีเดียว ปกติถ้าเป็นงานปาหะเนี่ยจะเจอทองคำน้อยกว่านี้ค่ะ อันนี้เป็นงานเกรดที่นับว่าโอเคเลยนะคะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ผ้าเช็ดเพชรเช็ดพลอยไปด้วยลองเช็ดดูสิ นี่ ปึ๊บ โอ้โห นี่เห็นไหมคะ วิ้งกว่าเดิมเลย พลอยสวยมากๆค่ะ พลอยสวยมากๆ ท่านใดสนใจนะคะ อย่าพลาดเลยค่ะ สำหรับไพลินสีแห่งผู้นำสีของผู้หญิงที่ทรงพลังค่ะ สังวาลไพลินค่ะ ท่านใดที่ชอบสังวาลนะคะ แล้วก็เป็นงานโบราณชิ้นนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด กรัมตัวเรือนเป็นทองขาวนะคะ สามสิบสามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะเรียกกันว่า เก้าเค นะคะ สามสิบสามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงๆแล้วถ้า เก้าเค ต้อง สามสิบแปด นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดยิงมาได้ประมาณนี้เขาก็จะเรียกโดยประมาณก็คือ เก้าเค ทองขาว เก้าเค ค่ะ ความยาวถึงตรงนี้นะคะ ถึงสร้อยตรงนี้ สิบแปด นิ้วยาวตรงนี้ก็จะเกือบจะ ยี่สิบ นิ้วค่ะ ต่อมาค่ะ ประดับเพชรนะคะ มีกุหลาบอยู่หนึ่งเม็ด แล้วก็นอกนั้นเนี่ยจะเป็นเพชรเกสร คุณดูความงามของไพลินนะคะ สวย น้ำเงินแบบน้ำเงินสวย แล้วไฟดี ไฟดีดี เห็นไหมคะ นี่ มองใกล้ๆได้เลย น้ำเงินสวยมาก นี่ค่ะ ต่อมานะ เรามาดูไซส์ค่ะ ชิ้นนี้ เก้า มิล พลอยนี้ก็จะประมาณ หก มิลนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูใกล้กว่านั้นอีก สวยมาก ไฟดี เพชรก็สวย มีเห็นกุหลาบอยู่หนึ่งเม็ดนะ นอกนั้นเป็นเกสร เม็ดละเท่าไหร่ นาตีหนึ่งตัง แต่จริงๆแล้วอ่ะ เกิน เกินหนึ่งตังนะ ถ้าหนึ่งตังจะเล็กไปนะคะ สำหรับตัวจริงของเขาอ่ะ ประมาณเกือบเกือบจะ ถ้าว่านั้นก็คือประมาณสองตังหรือหนึ่งตังครึ่ง ตีว่าหนึ่งตังทั้งหมด แล้วก็สามสิบสามเม็ดสร้อยไร้รอยต่อไร้รอยขาด มีห่วงทด จะใส่สั้นใส่ยาวก็ได้ สปริง เรามาดูสปริงกัน สปริงดี ปกตินะคะ งานสวยแล้วก็หายาก นั่นใดชอบน้ำเงินน้ำเงินนะ ใส่คู่กันกับแหวนวงนี้ ลองดูใกล้ๆว่า สีเข้ากันไหม เข้ากันเลย สีเข้ากันเลย ใส่เป็นชุดนะ นานๆเจอกันทีมาจากคนละ ครั้งคนละแหล่งนะคะ นานจะนานๆจะได้เซตนะคะ โอ้โห สวยมาก ท่านใดชอบงานโบราณแท้นะ คู่นี้จัดไปได้จัดไปเลยนะคะ สนใจทักได้เลยค่ะ เม็ดเดียวแบบจิ๋วๆนะคะ ชิ้นนี้ หกพันเก้าร้อย บาท หนึ่งจุดหนึ่งแปด กรัมค่ะ ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบแปดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แป้นยิงมาได้ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ชิ้นนี้เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ สี่ ตัง สอง เม็ดรวมเป็น แปด ตังน้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด ชิ้นนี้เป็นงานโมเดิร์นนะคะ แล้วก็ กระเป๋าเนี่ยเขาจะมีการตัดลายล้อมเพชรเอาไว้เพื่อที่จะให้ดูเพชรนั้นใหญ่ขึ้นและมีการส่องแสงที่วิ้งวับมากขึ้นนะคะ การกระทบแสงดีกว่าเดิม เห็นไหมคะ วิบวับวิบวับเป็นงานเล็กๆนะคะ งานเล็กๆแต่ ถ้าคุณไปสั่งทำเฉพาะค่าแรง สี่พัน ยังไม่รวมอย่างอื่น ยังไม่รวมเพชรและ ยังไม่รวมตัวเรือน เพราะฉะนั้นนะว่าดูงานมือสองที่เนียบๆสวยๆดีกว่าไปสั่งทำความยาว หน้าเพชรใกล้ๆ เห็นไหมคะ เพิ่มความกระทบแสง เพิ่มความวิ้งวับ แล้วก็เพิ่มขนาดหน้าเพชรให้ดูใหญ่ขึ้นด้วยกระเป๋าค่ะ นี่กระเป๋าที่โมเดิร์นโมเดิร์นแบบนี้ อ่า ต่อมาเรามาตรวจความเรียบร้อยอีกข้างหนึ่งค่ะ จึ๊ด นี่ การค่ะ การ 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 นี่นะคะ ต่อมาดูหน้าเพชร สวยทันสมัย มองไกลๆเห็นไหม เหมือนเดินซื้อของเพลินๆเนี่ย โอ้โห แล้วก็เพื่อนเจอเราเนี่ย เขาจะเห็นวิบวับวิบวับแบบนี้แหละ ที่ตัวเรานะคะ ทำให้หน้าเรามีออร่าเลย เราใส่เองเนี่ยเราไม่ค่อยรู้ แต่ถ้าเพื่อนเห็นเพื่อนอะไรเนี่ย หรือเราเห็นเพื่อนใส่เห็นไหมคะ วิบวับมาก ราคาน่ารัก หกพันเก้าร้อย โอ้ย สั่งทำก็ไม่ได้ สนใจทักได้เลยค่ะ งานโบราณจี้เพชรซี่จิ๋วจิ๋ว สามพันเก้าร้อย บาท ศูนย์จุดเก้าสี่ กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุด สองแปดเปอร์เซ็นต์ เพชรซีกแท้รองซับงานน่ารัก อีกเช่นเคยขอย้ำว่าคุณไปสั่งทำในราคานี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้แน่นอน สามพันเก้าร้อย โห เป็นราคาที่ให้กันเลยนะคะ ใครที่ชอบงานโบราณแบบไทยแท้ไทยเดิมนะคะ ก็ดูได้เลยค่ะ คุณจะไปใส่กับสร้อยข้อมือที่มีอยู่ของคุณก็ได้นะ เป็น เป็นตัวตุ้งติ้งอะค่ะ เป็นตัวตุ้งติ้ง แล้วคุณดูห่วงนะคะ คุณดูห่วงใหญ่โตดีค่ะ ใหญ่โตดี เฉพาะห่วงนี่ก็หลายบาทแล้วนะ เวลาเราไปทำอะ เห็นไหม สามพันเก้าร้อย โอ้โห น่ารัก น่าใช้นะคะ ท่านใดสนใจชิ้นไหนวันนี้ ทักได้เลยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ